อืม จริงๆ น่าจะเป็นความสงสัยของเราสองคนเนี่ยแหละนะ ไม่รู้ทุกคนจะสงสัยเหมือนกันไหม แต่ด้วยที่เราสองคนได้รับภารกิจต้องดูแลเด็กวัย สิบเอ็ด ขวบ ช่วงปิดเทอม ดูแลกันมานี่ก็ปิดเทอมครั้งที่สองละ อยู่ด้วยกันทุกวันจนรู้นิสัยของกันและกัน แต่จู่ๆก็มีคำถามหนึ่งดังเข้ามาในหัวของเราทั้งคู่ว่า เด็กวัย สิบเอ็ด ขวบ จะรู้ไหมนะ ว่าเราสองคนเป็นอะไรกัน อืม เราก็อยากรู้นะ ว่าน้องมีความคิดยังไง งั้นไปลองหาคำตอบกัน มาลาย่าก่อนเร็ว
ไม่พูดก็ไม่ทำ
<laughs>
ทำไง
ทำไง สวัสดีครับสิ เอา
ทำไง
สวัสดีคร
กอดัก็แข็งเลยกอดเนี่ยกอดก็
บ อากอดย่าด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่รอบหน้านะ
กอดที่ตัวแข็งเลย
เจอกันใหม่รอบหน้านะ
ไม่มาแล้วมั้งเบื่อแล้วมั้ง
ตัวเป็นหนุ่มไม่มาใช่ป่ะ เบื่อโดนบ่นนะป่ะ
มา มา
มา <laughs> อ่ะไปขึ้นรถได้ ไม่หอมย่าเหรอไม่เคยทำ
กอดยังไม่กอดเลยกอดยังไม่กอดเลย
บอกว่าเวลากอดยังตัวแข็งเลย
ทำตัวไม่
<laughs> เออขึ้นรถไปแล้วน่ะ ว่าไงครับเด็ก <laughs> คลิปนี้เราจะไปส่งน้องคิวกันค่ะ อยู่ด้วยกันมาสองเดือนกว่าๆ งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลานะครับ อืม กลับไปโรงเรียน โรงเรียนจะเปิดแล้วน้องคิวจะต้องกลับไปที่บ้านแล้ว ไปตั้งใจเรียนนะ โอเคไหม บอกลาแสนดียัง อ๋อ แสนดีมาด้วยใช่ไหม
แล้วโตเป็นหนุ่มแล้วจะมาอีกเหรอฮะมาเปล่า
ตอนนี้เมยก็เลยยังไม่ได้แต่งตัวเลยกะว่าจะมาแต่งหน้าแต่งตัวในรถนะคะ ถ้าคนติดตามกันเนาะก็จะรู้ว่าช่วงนี้เมยค่อนข้างจะงานยุ่งเหมือนกัน ไหนจะเรื่องของงานของตัวเองด้วย แล้วก็งานของการประกวดมิสแกรนด์นครนายกด้วย ก็คือต้องเตรียมตัวอะไรหลาย ๆ อย่าง ก็มีนอนดึกตื่นเช้าพักผ่อนน้อยบ้าง แล้วก็เดินทางบ่อย แบรนด์ Skin Culture ค่ะ เขาก็ได้ส่งผลิตภัณฑ์เซรั่มมาให้เมยทดลองดู นั่นก็คือ Lacto Collagen Serum นะคะ ตอนนี้เมยได้ลองใช้ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้แล้วค่ะ จริงๆเขาก็มีบอกอยู่ว่าเขาเคลมอะไรบ้างเกี่ยวกับผิวเรานะ แต่ว่าเดี๋ยวเมยจะมารีวิวในแบบฉบับที่เมยลองใช้มาเจ็ดวันแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้าง สิ่งแรกที่เมยชอบมากๆ เมยเป็นคนหน้าแห้งค่ะทุกคน แล้วพอได้ใช้เซรั่มที่มันมีเนื้อเข้มข้นมากๆ มารู้สึกว่าหน้าเราอ่ะชุ่มชื้นขึ้นมากๆ อิ่มฟูเหมือนกับมีน้ำใต้ผิวขึ้น เซรั่มตัวนี้เขาให้ทาเช้าแล้วก็ก่อนนอนค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้กับผิวหน้ารู้สึกว่าช่วงนี้หน้าตัวเองก็คือดูอิ่มฟูขึ้น ดูชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็ไม่ค่อยแห้งกร้าน แล้วข้อดีอีกข้อนึงก็คือตัวเซรั่มเนี่ยไม่มีกลิ่นเลยค่ะ คือเหมือนเขาไม่ใส่น้ำหอมเลย คนที่แพ้ง่ายจะได้ไม่แพ้ด้วย จะได้ไม่ระคายเคือง เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันอีกทีนึงว่าใช้ไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยในเรื่องของรูขุมขนเป็นยังไง ในเรื่องของรอยสิวจุดด่างดำเป็นยังไง เดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนดูอีกทีนึงนะคะ ซึ่งถ้าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวเมย์จะให้เพจไว้เขามีผลิตภัณฑ์อีกหลายอย่างเลยค่ะ ที่ไม่ใช่แค่เซรั่มหรือว่าจะติดต่อมาที่เมย์ก็ได้นะ เพราะว่าเมย์อาจจะมีราคาโปรโมชั่นให้ด้วยอืมโอเค เดี๋ยวจะมารีวิวอีกแล้วกันเรื่อยๆว่าใช้แล้วมันเป็นยังไงนะคะ ค่ะ
กูอยากบอกมึงว่ากู นะ ไม่รักเดี๋ยวกูจะปล่อย ให้ทิ้งคำว่าเพื่อนให้กูรักกูเป็นแฟน ว่าไง
ลมเอ๋ยลมเจ้าผ่านพัน วอนสายลมเจ้านั้นเขาคิดถึงเธอ ท่อนที่เธอร้องมาช้ามานิดเดียวเองอะ แต่พอร้องปุ๊บปังเลยนะ ที่เขาร้องมาทั้งหมดคือแบบเฮียเฮียพอเธอร้องปุ๊บมันเพราะกว่าเยอะอะ
แต่มันคนละ feel กันเลย
ใช่ทั้งที่มันเพลงเดียวกันอะ เขินอะ เพิ่งมีคำถามจะถามน้องคิวนะ คืออย่างเงี้ยอันเนี้ยจะเป็นคลิปทิ้งท้ายที่น้องคิวมาทำคลิปกับเราประมาณสักสองเดือนกว่าเนาะทำคลิปมาด้วยกันก็เยอะแล้วก็เลยอยากถามบ้างว่าอันเนี้ยจะเป็นคลิปความในใจ คือน้องคิวอ่ะจะพูดอะไรก็ได้พี่เมย์แค่อยากรู้ว่าความในใจน้องคิวคิดยังไงคำถามแรกนะเป็นยังไงบ้างมาอยู่บ้านย่าปีนี้ในระยะเวลาประมาณสองเดือนรีวิวสิ
ก็ดี
ก็ดีนี่อะไรดีบ้าง
แสนดี
มีอะไรอีก
ชอบไหม ชอบบ้านย่าป่ะ
ชอบ
ชอบอะไรที่สุดเลยในบ้านย่า
แสนดี
เหรอ ทำไมอ่ะแสนดีเคยกัดคิ้วด้วยนะ
แสนดีแน่นไหม
โห แล้วลองลงมาจากแสนดีอ่ะ
ก็แค่นั้นปะ
กุ้งแช่น้ำปลาโอ้โห
กุ้งแช่น้ำปลา
กินที่ร้านไม่อร่อยเท่าพี่ปังทำให้เหรอ โอ้ยอยู่เป็นว่ะ <laughs> ต้องบอกก่อนว่าคิวอ่ะเขาจะเป็นเด็กที่ยังอธิบายไม่ค่อยเก่ง เขาเรียบเรียงคำไม่ค่อยเป็นยังไม่ค่อยฝึกอธิบายไม่ค่อยมีคนได้สอนได้คุยกับเขาทุกปีที่เขามาอยู่ด้วยอ่ะแล้วก็จะพยายามให้เขาเป็นเขาที่ดีขึ้นกลับไปที่บ้านอย่างปีเนี้ยสิ่งสำคัญมากๆเลยก็คือฝึกให้เขาอธิบายให้เป็นเรียบเรียงคำพูดให้ถูกเนาะอืมมีน้ำใจแล้วก็มีความเป็นสุภาพบุรุษมากขึ้นเพราะเขาเป็นผู้ชายได้ไปไม่มากก็น้อยแหละแต่ก็พยายามแบบเคี่ยวเข็นกันอยู่
อืม จริงๆปีนี้ก็ดีขึ้นหลายอย่างนะ
อืม
เรื่องปิดไฟห้องน้ำอะไรเงี้ยเออดีขึ้นปีนี้แทบไม่มีเลยแล้ว
รีวิวพี่ปาง พี่ปังเป็นยังไงบ้างตัวเองชอบไม่ชอบอะไรพี่ปาง แล้วก็นิสัยพี่ปังเป็นไงอะไรเงี้ยรีวิวภายในระยะเวลาสามสิบวินาทีเริ่ม
ทำอาหารเชฟอร่อย
อะไรนะ
ฮะ
ทำอาหารเชฟอร่อย
ทำอาหารอร่อย
ทำอาหารเชื่อม
ทำอาหารแซ่บแซ่บ
อ๋อทำอาหารแซ่บอร่อยอะไรพี่เมย์เป็นคนไงอ่ะพี่เมย์ก็ได้ นึกออกไหมพี่เมย์เป็นคนไง เอาให้จำได้เลยอะ
จำได้เลย
ว่า
ชอบใช้
ชอบใช้
อันนี้เด่นสุดอะ
<laughs> อะไรวะปะเราพิมพ์เสร็จไหม เอาไหมพี่มาเอาให้แป๊บนึงนะหายใจเข้าลึกๆนะอ่ะ น้องคิวรู้หรือเปล่าว่าพี่เมยกับพี่ปังเป็นอะไรกัน
อ่า
ไม่รู้เหรอ แล้วน้องคิวไม่งงเหรอว่าทำไมพี่เมยถึงมาอยู่บ้านพี่ปังอ่ะ
มาถ่ายคลิป
อ๋อมาถ่ายคลิปคิดว่ามาทำงานใช่ไหม อืมคิดว่าเป็นเพื่อนสนิทกันปะ เหรอ แล้วถ้าสมมติเป็นแฟนกันนะ เป็นแฟนกันได้ปะ แพ้เป็นเป็นแฟนกันได้ปะพี่เมยกับพี่ปังอ่ะ <laughs>
ได้ไหม
เรารู้นะว่าเขานิ่งอย่างเงี้ยคือเขาคิดยังไงอยู่อะแล้วผู้หญิงกับผู้หญิงอะเป็นแฟนกันได้ไหม
น่าจะได้
ได้เหรอเอ้ยเอางี้ดีกว่าน้องคิวรู้ไหมว่าแฟนคืออะไร สถานะแฟนแปลว่าอะไร
หรือว่าคือเราจะไม่รู้แปลอะไร
อ๋อรู้ว่าคืออะไรมันมากหรือน้อยกว่าเพื่อน
ว่า
อืม
อธิบายไม่ถูกใช่ไหม
ใช่ยังไม่เคยด้วยไงยังไม่เคยมีความรักมีความรักปะเราอะ <laughs> รักแสนดีที่สุดใช่ไหม <laughs> มีน้ำบ้าเอามาฉีดได้ไหมเธอ มีแค่วุ้นอ่ะเออ
ระวังตรงนี้นะ
โอเค
แง
ผักทองนิ่มมาก
หกแล้ว
รู้ป่ะเนี่ยเทล
อะไรอ่ะ
อยู่บ้านอะไรที่สอนสอนอ่ะทำให้มันได้ด้วยไม่ใช่ว่าพอมาอยู่บ้านปุ๊บไม่มีใครอยู่ว่าละ ทำตัวเหมือนเดิม
อืม
ด้วยนะไม่ใช่แบบโอ้สบายแล้วฉันไม่ต้องทำแล้ว
พี่พูดอย่างนั้นเหรอ
คิดในใจไงเผื่อคิดในใจไง อย่างเช่นอะไรอีกปิดไฟห้อง
นอน
และก็ห้อง
ปิดไฟห้อง
เหมือนคุณครูวะ
เหมือน
<laughs> ปิดไฟห้องน่ะน่ะอะไร
นอน
นอนและก็ห้องน่ะ
นอน
<laughs> ทำไมเก่งอย่างนี้เด็กคนนี้อ๋อปู่ไม่ใช่พูดแซวเล่น
แซวเล่น
แซวเล่นปู่ปู่หาว่าปิดไฟตรงไหน พี่ซอน้องไปวิ่งดูไปเวลาไปวิ่งกันดูรถให้น้องด้วยนะน้องจะสกูตเตอร์ไปไปขับอ่ะแล้วนี่ไม่ค่อยรู้เรื่องนะระวังโดนรถชนอืม
อืม ต้องถ้าไม่มีคนแบบเข้มเขาอ่ะเขาจะ เขาจะไม่เขาจะไม่ทำอ่ะ
แม่บอกว่าให้เอาไว้ขับ
ก็ขับได้แต่ว่าแบบให้พี่ซอดูเพราะ
แต่ ต้องมองรถตลอดจะ
กลัวพี่ซอใจดี